สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เมื่อตอนที่แล้วผมพาคุณผู้ชมไปชมคลิปที่แปลกตื่นเต้นน่ากลัว วันนี้เช่นกันครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่แปลก ที่คุณผู้ชมเองยังหาคำพิสูจน์ไม่ได้ วันนี้คลิปแรกนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวที่ลี้ลับ น่ากลัวตื่นเต้นยังไงนั้น ติดตามด้วยละกันครับ กับคลิปนี้ครับ
เอาเอาเอาถ่ายละถ่ายเอาเอาเลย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 เอาเอาสงสัยเว้ย สงสัยเว้ย
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมคลิป
โอ้ยอย่างจริงด้วย
ที่แปลก
เฮ้ยช่วยช่วยเว้ยช่วยเว้ย
ที่หาดูยากมากๆ คลิปแรกในวันนี้ครับคุณผู้ชม งูเขียวตัวนี้พยายามจะกินตุ๊กแก แต่เกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม
คืออะไรวะ
ตุ๊กแกตัวหนึ่งกำลังโดนงูเขียวตัวนี้รัดเอาไว้
อืมคงคงคงช่วยกัน
เพื่อจะกินตุ๊กแกนั่นเอง แต่ตุ๊กแกอีกตัวหนึ่ง
ต่อทางลม
มาช่วยเพื่อนของมัน คุณผู้ชมคิดว่าใครจะชนะระหว่าง
อ่าทำอะไรกันสักทีไหมนะ
งูเขียวกับตุ๊กแกครับ งูเขียวเองเมื่อมันโดนรุม มันยิ่งรัดแน่นเข้าไปอีก งูเขียวรัดโดยการ
เฮ้ยมันช่วยเว้ยเฮ้ยมันช่วยเว้ยน้อง
เอาปากกัดส่วนหางของมันเอาไว้
นี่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 
เพื่อให้มันแน่นมากไปอีก
นี่เฮ้ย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 
ส่วนตุ๊กแกอีกตัวหนึ่งก็พยายามจะช่วยเพื่อนของมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันช่วยเว้ยตัวนี้มันช่วยโอ้อย่างเก่งเลย
โดยการ กัดงู
ดูดูถ่ายทันหรือเปล่าเอออีตัวอีตัวนี้มันมาช่วยมันกัดดูโอ้มันกัดเมื่อกี้งูเขียวห้อยลงมาเลย ตัวนี้ตัวนี้มันช่วย เออมันยังเก่งเลยอ่ะกัดแล้วเข้าเปลือกคือ
นั่นหัวงูเขียวมันอยู่ไหน
มันมุดเข้าไปเมื่อกี้ที่บอกไหน
อ๋อ ใจคอมจะกินเข้าไปได้ไงวะ
นะมันกินไม่ได้
กินไม่ได้หรอก พี่ทีแรกคิดว่า แล้วเดี๋ยวมันมันมันก็ตกมา
เห็นมันรัดปะมันเอาหัวไปงับไว้ตรงหางของตัวเองเพื่อที่จะให้แน่น
เออใช่
ดูดิ อีกตัวอยู่ไหนอะลูก
นี่นี่ตัว เอาเลยเดี๋ยวมันได้ท่ามันเมื่อกี้เมื่อกี้เกือบตกแล้วเนาะเมื่อกี้เกือบตกเลยเมื่อกี้เกือบตก โอ้โห ได้ดูหนังวะ
มันพยายามช่วยเพื่อนของมัน สุดท้ายตุ๊กแกก็รอดพ้นจากความตายนั่นเองครับคุณผู้ชม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสามัคคีคือพลังอันยิ่งใหญ่นั่นเองครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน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 จะเอาทั้งสองตัวแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออไปแล้ว
ส่วนคลิปที่สองในวันนี้มาดูสิ่งที่แปลก จระเข้พยายามจะกินช้าง มันกัดเข้าที่งวงของช้าง ช้างเองสู้อย่างสุดฤทธิ์ด้วยความตกใจ สุดท้ายช้างรอดพ้นจากความตายไปได้ครับคุณผู้ชม ส่วนคลิปสุดท้ายในวันนี้มาดูสัญชาตญาณสัตว์ป่า มันคือสิงโตนั่นเองครับ มันพยายามจะกัดคนเลี้ยงของมันเอง คุณผู้ชมเองก็เช่นกันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะทำอะไรก็ให้ระวังเอาไว้ละกันนะครับ จะทำอะไรก็จงระวังเอาไว้ด้วยละกันนะครับเป็นไงครับคุณผู้ชม คลิปที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมในวันนี้ แปลกตื่นเต้น น่ากลัวใช่ไหมครับ เสียดายจริงๆเลย เวลาหมดซะแล้ว เอาไว้ต่อกันคราวหน้าแล้วกันนะครับ คราวหน้านั้นผมมีอะไรมาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันครับ กับนาทีพิศวงครับ